สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับวันนี้ผมพามาชมปลาสวยงามนะปลาทองเช่นเดิมนะครับ ของร้านเฮียฮงนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ มามุมแรกก่อนเลยมุมนี้อ่ะ นี่ครับ โอ้โหสวยมาก ดูสิ่งฮะ บุ้นหลังยกอ้วนนะครับ side view สวยมาก ตุ้ยหนุ้ยเลยนะ นะฮะ อ่าเดี๋ยวไปตู้ต่อไปนะครับ
ตัวนี้เป็น tiger นะครับ
เป็น tiger นะฮะ ลายเสือนะครับ สวยเลยนะฮะ นี่ฮะ ส่วนราคาน้องนี่ถามหลังไมค์นะครับ หรือว่ามาตลาด ปลาตรงโซนร้านเล่ครับ ร้านเฮียฮงก็อยู่ตรงหัวมุมพอดีนะ อยู่ตรงข้ามกับ ทางเข้า เจ เจ Mall ด้วยนะครับ ให้มาถามราคากับเฮีย ส่วนลดก็คุยตัวตัวได้ดีกว่านะ เพราะว่าราคาปลาจะผันผวน ตามเวลานะครับเป็นช่วงนะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ แต่ตัวสวยมากครับ อ่าเดี๋ยวตู้ต่อไปครับ
ตู้ต่อไปเป็นปลาหอยักษ์ครับ
นะครับ ตู้ต่อมาตู้นี้นะฮะ
เป็นหอยักษ์นะครับ
สวยๆคอยักษ์ด้วยนะฮะ
ไซส์ประมาณแปดนิ้วเจ็ดนิ้วแปดนิ้ว
อ่าโห สวยมาก เราก็มาเลือกตัวที่ชอบนะ บางตัวมีเหมือนมีเกล็ดด้อยป่ะฮะ
ได้ครับ
คล้ายๆเกล็ดด้อยตรงตัวเลยนะครับ
เป็นร้อยฮะ
นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวไปตู้ต่อไปนะครับ น่ารักเลย ฮอยักษ์ไซส์รองลงมานะครับ อันนี้ครับผม นะสวยๆนะ อ่าตู้ต่อมาครับ
เป็นหอยักษ์เหมือนกันนะ
อ่าเป็นฮอยักษ์เหมือนกันไซส์ไซส์ลองลงมานิดนึงป่ะฮะ
รอลงมาอีกทีครับ
ลองมาอีกทีนะครับ บางตัวนี่สีแดงแป๊ดเลยนะ สีดีจริงๆฮะ มีสีดำด้วย น้องน่ารักดี ออนออนันดาดำ เนี่ยฮะ มีอาปาเช่ก็มีนะฮะ น่ารัก อ่าครับ เดี๋ยวไปตู้ต่อไปนะครับ
ตัวนี้เป็นสิ่งญี่ปุ่นนะครับ
ตัวนี้เป็นสิ่งญี่ปุ่นนะครับ รันชูนะครับ ยังเป็นปลาเล็กอยู่เลยนะฮะ
แต่หลังสวย
อนาคต กำลังสวย อนาคตอีกไกลนะฮะ นะกำลังสวยนะ
เนี่ยนะฮะ มีฟันแดงด้วยนะครับ
ครับผม
ฟันแดงนี่หัวแดงหางแดงนะครับ
อ่าครับผม
แต่หลังนี่หลัง
เนี่ย
โอเคเลยนะครับ
ถ้าดู top view ยิ่งสวยไปใหญ่นะรันชูต้องดู
ฮะ
top view ด้วย
เพราะนี่เป็นรันชูและหางเหิงนี่ใช้ได้เลยนะครับ
อ่าครับผม
หางนี่แบเลย
มาเลือกได้เลยนะมาเลือกได้เลยเป็นตัวตัวไปนะครับ
กกหางใหญ่
ปลาสวยๆเยอะ
ตัวนี้ไซส์ใหญ่
อ่าเดี๋ยวดูไซส์ใหญ่ด้านบนต่อนะครับ อ่าดูด้านบน อันนี้ไซส์ใหญ่ อ่าครับผม
นะครับเที่ยวมีแล้วนะครับ
เที่ยวไปด้วยนะครับ รันชูนะครับ
ครับ
ถ้าดู top view ยิ่งสวยเลยนะฮะ side view ก็สวยแล้ว แล้วดูตัวนี้ฮะเขี้ยวใหญ่มาก
ที่นี่ ที่นี่เราจะขายเป็นสองอย่างเลยนะทั้ง
อ่าครับผม
top view ทั้ง side
side view ด้วย
side view ด้วย
อ่าครับผม
คือในตัวเดียวมีสองอย่างเลยนะครับ
อ่าครับผมโหสุดยอดเลยนะครับ
สำหรับลูกค้าอยากจะเลี้ยงอ่างก็เชิญได้นะครับเลี้ยงตู้ก็เชิญได้
ครับ อ่าครับผม นะสวยๆนะรันชู อ่าเดี๋ยวมุมต่อไปนะครับ
ก็เป็น
ครับตรงนี้รันชูไซส์ใหญ่นะครับ
ตัว ครับ
ใหญ่ขึ้นมาอีก
เป็นไซส์พิเศษเลยครับเนี่ยดูหลังหลังดีหมด
อ่าครับผม เนี่ยดูตัวนี้ฮะ ทั้งบุญทั้งโหนกเนี่ยโห นะสวยๆนะ
หลังดีอะไรดีนะครับตัวนี้
อืมดูสีตัวนี้
ตัวนี้หน้าดีสีดี
อืม
เที่ยวออกแล้วครับ
เนี่ยถ้ามอง top view เนี่ยเยี่ยมเลยนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็รันชูแท้เหมือนกันใช่ไหมฮะอ่าโอเคครับ
ใช่ครับเนี่ยฮะกกหางก็จะใหญ่เห็นไหมฮะแบ
อ่าครับผม
การลงของหางจะลงลึก
อ่าครับ
เนี่ยครับ
โอ้นี่มีโชว์จับน่ารักด้วย เนี่ยฮะ ดูสิฮะอืมใช่ครับ เนี่ยดู top view ดิ โอ้โห สวยมากครับหางบานดีเลยนะ
นะ ใช่
บานด้านหลังเนี่ยโห สุดยอดเลยครับเฮีย
เห็นไหมฮะ
อ่า โอเคครับ ส่วนเรื่องราคามาคุยหลังไมค์ดีกว่านะครับเพราะว่าแต่ตัวไม่เท่ากันนะฮะ
แล้วคุยหลังไมค์
ราคาหลากหลาย อย่างตัวนี้โหดูดิ ตาสวยอย่างนั้นเลยนะครับโอ้โหเนี่ย เห็นไหมฮะ อือหือหน้าหน้านี่วุ้นเต็มที่เลยหางก็บานสวยนะครับกลางดีมากนะครับ
หน้าใหญ่
น้องเชื่องด้วยนะ อ้วนน่ารัก อ่าโอเคครับโหสุดยอดนะครับ
อืม
น่ารักน่ารัก อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปครับ
ต่อไป
ด้านนี้นะครับผมออรันดาขาวดำนะอันนี้ถือว่าแพนด้าไหมครับเฮีย
ใช่ครับ
แพนด้านะนี่บางตัวมีวุ้นสวยเลยเห็นไหม อันนี้เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเห็นไหม นี่ โอ้โห เนี่ยอย่างนี้สวยเห็นไหม สวยมาก
ตัวนี้สวยฮะเป็นแพนด้าออกมา
แพนด้านะฮะ เนี่ยดูฟอร์ม
ขาวดำ
ขาวดำสวยนะ นะฮะ
มาก
สวยมาก อ๋อตัวนี้ด้วยครับโอ้โหดูดิ
ตัวนี้เป็น tiger
tiger เนี่ยสวยมาก นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราอีกมุมนึงนะฮะ tiger อ่ะดูด้านนี้ นี่
นะฮะ tiger ของเราเนี่ยจะจะต้องมีลายคมนะฮะมีเส้น
ครับผมครับ
นะฮะเป็นลายคมมีเส้น
อ่าครับผม โอ้สวยจริงครับเฮีย มองแล้วเป็นเสือจริงเลยนะ
ครับ
อ่าต่อครับ
ต้องมีเส้น ตัวนี้ริวกิน
อ่าดูดิวกินนะเดี๋ยวจะคิดว่าดิวกินไม่มีได้ไงขาดไม่ได้นะนี่
ริวกิน ริวกินของเราจะเป็น
ไซส์น่ารักอยู่เลยนะ
เป็นหัวยก
หัวยก
นะครับเป็นหัวยก
อ่าหลังยกหัวยกหลังยกเหมือนถ้าพี่เหมือนเหมือน
ที่นี่เราจะขายปลาคัดนะฮะ
เหมือนถ้าเพียน short body สั้นนะหลังยกหัวยกที่เกรดดีๆ
ใช่ครับ
นี่ครับไซส์น่ารักเลยนะน่ารักกำลังดีเลยอ่ะมาเลือกได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับ
ครับ
ต่อมาเป็นออรันดาหัวหมวกนะครับ เนี่ยสวยๆ เนี่ยตัวกลางเนี่ย
ครับ หัวหมวกเลยนะครับ
หัวหมวกเลยนะครับ เป็นแบบวุ้นที่สูงๆนะครับเป็นหมวกเลยนะเหมือนใส่หมวก
ยังไงเจอที่ร้านนี่จะดีกว่านะครับมาดูได้เลย
อ่ามาดูเป็นตัวตัวดูของจริงนะฮะแล้วก็มาเจรจาเรื่องราคากันนั่น
ของจริง มาคุยกัน
อ่าต่อมาปิดท้ายนะครับปิดท้ายอันนี้ผมถ่ายแค่บางส่วนนะจริงๆเฮียฮงมีปลาหลายตู้มาก ปิดท้ายด้วยนี่ครับ อันนี้เป็นออนดาห้าสีไหมฮะ
ห้าสีครับ
ห้าสีนะสวยๆนะครับ
ห้าสีครับเป็นตัวใหญ่นะครับ
อ่าครับผม ตัวใหญ่ด้วยมีสีดำก็มีนะ
ยังไงเชิญที่ร้านเลยนะครับ ได้เห็นของจริงนะครับ
อ่าครับผม
เรื่องราคายังไงนะฮะ
อ่าครับ
เดี๋ยวพิเศษให้ลูกค้าทุก
สวย อ่าครับผมอ่าสุดท้ายนี้ผมขอบคุณเฮียฮงมากนะครับ
คน
อ่าโอเคขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผมแล้วไงเชิญที่ร้านนะครับ
ครับสวัสดีปีใหม่นะเฮียนะ
ครับผม
โอเคครับอ่าเฮงเฮงนะเฮีย
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
อ่าครับอ่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำร้านปลาทองสวยงามนะครับเนี่ยครับ ร้านเฮียฮงนะฮะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์นะครับบ๊ายบาย